สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเฮามีเมนูพิเศษครับ นี่ครับ ทีมงาน มื้อนี้มีเมนูหยัง
โอ้
เมนูหยังมื้อนี้
ปลาจุ่ม
ปลาจุ่ม เบิ่งปลาจุ่มครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้คือเปิดช่องอย่างเป็นทางการครับ มื้อนี้พร้อมสมาชิกก็เลยจัดปลาจุ่ม
โอ้ เงินเดือนขนาด
เออ มื้อนี้ก็สิมีสกลคนโก้ โต้งนอ
นี่
เจ๊แหละ
แค่เขาจะเป็นสปอนเซอร์
<laughs> มางูดิน แล้วก็พาดแบงตีนแตก แล้วก็ต้นก๊อก แล้วก็ผมครับพี่น้อง
ผมยัง
ย่างปลาคือเก่า นี่ก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลาจุ่มพี่น้อง แซ่บๆ นี่น้ำจิ้มรสเด็ด
นี่ห่อข้าวไปกู ห่อข้าวยัง
เวฟอยู่
เอาลุกเลย
เดี๋ยวเอาไปใส่ไหม
นี่คือทีมงานที่สร้างรอยยิ้มให้กับพี่กับน้องครับพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนายกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาขึ้นมาตามเกมครับคุณนายน้ำจิ้มไหม
ตั้งแต่ก็คลิปผมก็สิลงรัวๆ แน่นะครับ รายได้ได้แน่บ่ได้แน่ก็ซ่างนะครับ เพราะว่าผมลงด้วยความบันเทิง สร้างสีสัน สร้างรอยยิ้มให้พี่ให้น้อง
เดี๋ยวน้อยคือข่าวดราม่านะ เดือนหัวใจ
อันนี้ก็ปลาจุ่มครับ เอาพิสูจน์ลองมากันนะ เล่นแก๊กเองเนาะ เดี๋ยว
เล่นแก๊กอีก เล่นแก๊กอีก
เออ
แก๊กบ่เล่นนี่
ลองมึง ลองมึงกัน
ไม่ได้ละกิน
ลองมึง ลองมึง เอาลองมึง
น้อยเนาะ
ลองมึงหน่อย เออ
ไปละ ไปสะดุ้งละ เขากินทำไหน สะดุ้ง สะดุ้ง
สะดุ้งขาว
ตามแล้วสะดุ้ง สะดุ้งเนี่ย
เอาลองมึงกันเอา ลองจักคนกันนะ
ต้องแบ่งหาถ้วยมาใส่น้ำจิ้มอีก ผมมีถ้วยอยู่บ่
นี่แหละ ลองมึงเอา ตุ่ม นี่ครับ
ฮ้อน
เค็ม
เออ แซ่บ เค็มตัว นี่ก็โต่งเนาะพี่น้อง อันนั้นโต่งเจ๊แหละ อันนั้นก็มางูดิน
หวานอยู่
อันนั้นแบ่งพาดแบ่งตีนแตก อันนี้ก็ต้นก๊อก ก๊อกอาจสิดำเด้อพี่น้อง
เพื่อนมันได้หรอกก้าวออกเนี่ย
ที่ไหนเพราะมันน้ำจิ้มมันเยี่ยวเด้อ มันอยู่บนมีว่าเฮ้ย
ได้บ่
ต้องแบ่งน้ำจิ้มทั้งหมด
นี่ได้จิ้มของเฮานี่แหละ ได้บ่ ได้บ่ มื้อนี้คือเป็นบุฟเฟ่ต์พี่น้อง บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์
อันเลย
ตั้งเซลเลย
บุฟเฟ่ต์ครับ บุฟเฟ่ต์
สุดยอดครับ
สำคัญกับแห้งลงหมาเลยพี่น้อง การกินเฮา หลายคนแซ่บดี นี่ครับพี่น้องนี่
เด้งเนาะ ดึกๆ เลย
หวาน สุดยอดครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวจะไปทานเขา
บ่ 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 โอ้ ต่อ โอ้ ต่อ
บ่
บ่ บ่
จะไปทานกินเนาะ
บ่ บ่
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้คลิปสั้นๆ การอยู่การกินไปตามภาษานักล่า ทีมงานเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับ แต่ซุมหนึ่งก็กินอยู่เทิง แต่นี่กินนี่ อ้าว ปากสวนมากุ้มกุกดีเว้ย
เครียดแต่เมียอีกเลย
เหงื่อเจ๊แหละพี่น้อง หมากบัวดิน จำชื่อไว้นะพี่น้องเด้อ
ที่เฮามา
เจ๊แหละ
สุกกินเลยดิ จางแล้วเนาะ
นี่ก็ต้นกอกๆ ครับ มันอยากเหมือนได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เก็บตัวเนี่ย ครบแล้วว่ะ
เอาพี่น้อง
โตพุ่น
เก็บคน
ใช่ป่ะ โตพุ่น
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
มา